สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Get Ready with me วันนี้แตนจะพาไปกินเบอร์เกอร์ละกันเนาะสำหรับ Get Ready with me วันนี้นะคะ ก็แตนอยากแต่งเป็นแนวแบบวินเทจวินเทจหน่อยเนาะช่วงนี้กำลังแบบมี choker มีอะไรอย่างนี้วันนี้เราก็จะมาในลุคประมาณนั้น เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ทามอยส์เจอไรเซอร์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมครีมกันแดดเด็ดขาดสำหรับครีมกันแดดที่แตนใช้วันนี้แตนจะใช้เป็น Biore นะคะเขย่าก่อน จากนั้นนะคะวันนี้แตนจะใช้เป็นรองพื้นที่แตนไปได้มาจาก Benefit อันนี้มันเป็นตัว tester นะคะ สีที่แตนได้มานะคะเป็นสี Ivory เปิดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ สีมันดูเข้มๆหน่อยนะ ก็แต้มไปเลยค่ะ จะใช้แป้งอันนี้นะคะในการ blend เกลี่ยง่ายนะ พูดถึงมันแบบมันไม่หนักหน้าค่ะ ทีนี้แตนจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์อันนี้เป็นของ NYX ตัวนี้สีเดิมสี CW04 ที่คิ้วกันนะคะ ฝั่งปกติจะใช้สีอ่อนใช่ไหมคะ วันนี้จะใช้ฝั่งสีเข้มแทน แล้วก็จะวาดให้มันแบบโก่งๆหน่อยนึง แล้วที่ปัดคิ้วที่แตนจะใช้วันนี้นะคะ เป็นของ Etude ค่ะ สีเบอร์1ของ Etude อยากจะบอกว่ามันแบบเวลามันหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ย เนื้อมันจะเยอะมาก แตนก็เลยต้องใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยซับทุกครั้งก่อน เพราะไม่งั้นมันจะเลอะคิ้วแบบเยอะเกินไปดูดิ คือครีมมันเยอะแบบจุ่มรอบเดียวแล้วก็อยู่เลยล่ะค่ะ ไม่ต้องแบบจุ่มหลายรอบ ต่อไปเราจะมาแต่งตากันนะคะสำหรับตาวันนี้แตนจะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้คือจริงๆมันคือไฮไลท์แต่ว่าก็ใช้แทนกันได้นะ อันนี้เป็นของ Soap and Glory แล้วก็จะใช้เป็นของ NYX Infinite Shadow Stick นะคะแตนจะลงอันนี้ลงไปก่อน วันนี้จะทาตาออกแบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เราลง Shadow Stick เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแตนจะใช้เป็นไอตัวนี้นะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มที่เขียนคิ้วเมื่อกี้นะคะ อุ้ยกรอบผัก เธอนะคะเธอเป็นสีน้ำตาลเพื่อแบบไทไลน์ลงไปนะ อันนี้มันดีมากเลยนะ เพราะว่าปกติTAN เป็นคนที่ตามันจะแบบไหลง่ายมาก แต่อันนี้ไม่ไหลเลย เล่นฟิตเนสยังไม่ไหลลงมาเลยอะ กันน้ำของจริงเลย เรียบร้อย ต่อไปก็คือเป็น eyeliner Le Rose de สักอย่างหนึ่งเป็นของญี่ปุ่นสีดำนะคะ อันนี้TAN จะวาดหางค่อนข้างจะแบบวิงเลยอะ แต่พอเข้ามาตรงกลางๆก็จะแบบเส้นเล็กๆนะคะ ทาไปทามาวิงใหญ่มาก แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะแต่งนะคะ แล้วก็ดัดขนตาเลยค่ะ ปัดขนตาอย่างเดียวเหมือนเดิมใช้ Maybelline Falsies นะคะ มันจะแบบย้ำๆที่โคนอะให้มันดูหนาๆ ของ Maybelline นี่ก็ดีนะคะ ขนาดเล่นฟิตเนสก็ไม่ไหลเหมือนกัน หนาและฟู ต่อไปเดี๋ยวจะมาเพิ่มตรงตาล่างนะคะ แล้วก็ใช้สีออกเนี้ยนะคะ ไฮไลท์ตรงแบบหัวตานิดนึง เดี๋ยวTAN จะทาลิปเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้TAN ใช้เหมือนเดิม ลิปปาล์มภูมิพฤกษา สาวๆที่ปากแพ้ง่ายหรือว่าปากแห้งมากๆนะคะ อันนี้ทาครั้งเดียวอยู่เลย สำหรับหน้าวันนี้ก็TAN จะใช้เมื่อวานที่ไปได้มา Hoola Dew the Hoola อันนี้มันเป็นแบบครีม bronzer เป็น NYX อันนี้ชื่อว่า Matte Bronzer นะคะ ชื่อสี Light Clair นะคะ แล้วก็TAN จะเพิ่มแก้มนะคะ ให้มันดูแบบส้มขึ้นหน่อยนึง ก็จะใช้อันนี้เป็นของ Three Concept ชื่อสี Ready Ready นี้วันนี้มาแบบหน้าออกแทนๆนะคะ เนื่องจากฮูล่าของเรานี่เอง ไฮไลท์ก็ใช้อันเดิมวันนี้แบบคุ้มมาก แล้วเราก็มาเซตหน้ากันนิดหนึ่งนะคะ วันนี้จะใช้ของ NYX อีกแล้ว อันนี้เป็นStay Matte but not flat นะคะ Powder Foundation เนาะ ใช้เป็นสี Pink Adobe แทน แต่เนื่องจากมันชมพูไปนิดนึงนะคะTAN จะใช้เป็นสีอาบูดาบีของ NYX นะคะ ตามนี้สีก็จะได้มาเป็นประมาณนี้สำหรับผมวันนี้นะคะแตนจะม้วนแบบให้มันหยิกๆลงมาเลยอะทั้งหัวเลยค่ะ วันนี้เราใส่ choker เหมือนเดิมนะคะ choker ของเราน่ารักมากนี่แตนไปซื้อมาที่สยาม จัดไปเต็มๆนะคะพร้อมแล้ว Get ready with me ลุควินเทจเบาๆนะคะไปนะคะ วันนี้แตนพามากินที่ร้าน Buddy Boy Burger นะคะ เป็นร้านแบบวินเทจมาก ก็ที่นี่นะคะจัดตกแต่งแบบวินเทจมาก อยู่ที่ ราชพฤกษ์ตัดกับจรัญสนิทวงศ์ขอใส่แว่นได้ไหมแดดส่องมากบอกนะคะ สังเกตง่ายๆ มีกระต่ายน้อยหนึ่งตัว อยู่ข้างหน้าก็ไม่น้อยนะ ถือเบอร์เกอร์แล้วก็แบบวินเทจ เพื่อให้เข้ากับธีมร้านนะคะพาไปดูกันว่าข้างในอ่ะมันแบบ เท่แค่ไหน